สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ นะครับสิพามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่1กันยายน 2568 นะครับหลายสำนักหลายอาจารย์พี่น้องครับล่าสุดนี้ก็ได้เนาะ ก็ต้องกราบประทานอภัยพี่น้องหลายๆเด้อนะครับในความผิดพลาดนี้ก็ได้ จักสิว่าจังใดเสนอนะครับย่อมือสูดศอกเนาะนะครับ เอาเป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังพี่น้องผม พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของเอลานะครับใบนี้ยาสีปทุมมาของเพิ่นพี่น้องครับ ข้างบนนะครับทั้งเทิง591 592 593 9192 9353นะครับแล้วก็ข้างล่างนี่06กับ66พี่น้องครับ ยาสีปทุมมาของแอดเอยลานะครับ ตามมาด้วยข้อมูลแนวทางของแอดมาลี่3โตข้างบนเพิ่น340 048 949 547 548นะครับใบนี้3โตพี่น้อง ถัดมานี่เป็น2โตนะครับข้างบน47 48 49 97 98และก็78เด้อ แอดมาลี แนวทางของอาจารย์บุญรอดนะครับงวดที่ผ่านมากะ5665นี่เพิ่นมานะครับโอ้3ตัวก็เกือบแตกคือกันตัวนี้เนาะ เอางวดนี้1กันยายนเด่นบน4กับ7เด้อพี่น้องเด้อนะครับ40 46 49 70 79นะครับแล้วก็3ตัว540 546 549 147 947 745นะครับโอ้หางนี่ที่แดงเห็นหลายอาจารย์นี่เพิ่นให้ตรงกันอยู่ นะครับสำหรับ745นี่547นี่นะครับ อ้าวมักกะจวดจาดเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางของยายแล่พี่น้องครับเพิ่นว่าเป็นเลขที่น่าจับตามองสำหรับงวดนี้นะครับ1กันยายนนะครับ167 736 173 2ตัวนี้6776 3663 3773นะครับ3663นี่เป็นเลขตัวเก่าในงวดที่ผ่านมาพี่น้องนะครับเก่าจ่อๆงวดที่ผ่านมาเลยเด้ แต่ว่าที่แดงก็เห็นหลายสำนักหลายอาจารย์นี่เพิ่นก็ให้อยู่เด้ โดยเฉพาะ6336นี่นะครับเพิ่นให้อยู่เลขเก่าก็ได้เนาะ ครับเอาบ่ว่าเก่าว่าใหม่ละนะครับมีโอกาสมาได้เบิดพี่น้องครับ แต่ว่าขันเก่าซะแท้นี่ครับที่แดงก็บ่ค่อยเห็นเด้ว่าเพิ่นสิมา จ่อจังซี่นะครับ มาได้เบิดสิมายากมาง่ายนี่ก็อีกเรื่องนึงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แนวทางของแอดญาณวุฒิพี่น้องผมเด่น7กับ2นะครับแต่ว่าเน้น7พี่น้อง3ตัว275 276 278 2ตัว75 76 78 25 26 28 27นะครับแอด ญาณวุฒิ ที่แดงภาพพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทาง3ตัวนะครับของ อาจารย์คมนะครับพี่น้องครับ อาจารย์คมนี่กับบ้านไผ่เมืองพ้นเฮานี่ล่ะพี่น้อง เนาะ เอา3ตัวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะนะครับพี่น้อง1 2 3 4 5 6 6 3 18 18หางนี่บ่ซ้ำหลายเด้553 557 596 597 593 590 753 757 796 797 793 790พี่น้องครับ หลักร้อยเพิ่นมี5มี7มี9ว่าซั่นเถาะนะครับ ข้อมูลแนวทาง3ตัวของอาจารย์คม แนวทางใบนี้2งวดที่ผ่านมามาคักมาแน่แท้พี่น้องนะครับแต่ว่าที่แดงบ่เห็นเด้อบ่เห็นก่อนนะบ่กล้ายืนยันนะครับงวดนี้เพิ่นให้เป็น389กับ37ถ้าเบิ่งว่าสิแม่นความเพิ่นว่าบ่1กันยายนเนี่ย นะครับ พี่น้องเห็นบ่ใบนี้คันเห็นนี่เว้าสู่ฟังนี่เด้อนะครับยืนยันให้ฟังแน่นะครับ เลขล็อกกองนะครับ79กับ263พี่น้องครับ79และ263พี่น้องผม ตามมาด้วยใบนี้เป็นชุดพิเศษของแอดกลมพี่น้องนะครับ799 997 979 977 797 779นี่ล่ะเนาะนะครับชุดพิเศษของแอดกลม หลังๆมาใน7997นี่ก็เริ่มมาแรงพี่น้องนะครับ แนวทางของอาจารย์เอกเมืองยานะครับพี่น้องครับ304เด่นนะครับ504 604ล่องนะครับ2ตัวนี่ก็04นี่แหละนะครับล่องนี่ก็90 92 94 14 02เด่น4ว่าสันเถาะใบนี้นะครับข้างบน แล้วก็ใบนี้นี่บนล่างพี่น้องครับเด่น04กับ57นะครับร่อง94กับ51เด้อนะครับ1กันยายน68นะครับอาจารย์เอกเมืองย่าพี่น้องครับ ผู้เฒ่าเมืองอุบลพี่น้องผม357 358 578 37 38 78นะครับรูด3พี่น้องผู้เฒ่าเมืองอุบล แนวทางของแอดเสือขาบดาบพี่น้องผมนะครับเด่น9พี่น้อง 94 90 93 91 29 34 93 5 93 8 93 7 93เม็ดเดียวนี่93กับ493นะครับแอดเสือคาบดาบนะครับ ข้อมูลแนวทางนางฟ้าน้อยพี่น้องนะครับฟันหา0545 0787ระวังเบิ่น55กับ77นำเพิ่นว่าเพิ่นเน้นที่5767 567นะครับ และก็507 805 857และก็867เด้อข้อมูลแนวทางของนางฟ้าน้อยนะครับ เพิ่นเป็นผู้แบ่งปันมาพี่น้อง ฝันเป็นจริงพี่น้องผมนะครับอันนี้เป็นข้างบนเพิ่น987 98 87กับ97นะครับ เพิ่นก็ ให้3ตัวมานำจังสีแต่เก่าก็เป็นทั้งเทิงเนาะนะครับ แนวทางของแอดต้นหอม74 75 76 79 3ตัว674 679นะครับแอดต้นหอม จิตแดงพาพี่น้องมาที่แนวทางของแอดฟางฟางเข้าฟางพี่น้องผมเด่น6เด้องวดนี้1กันยายน61 66 67เน้น63กับ69นะครับ3ตัว936 969นะครับแอดฟางฟาง ข้าวฟางนะครับพี่น้องครับ สีแดงพาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของรัชนกมีโชคข้างบนเพิ่นพี่น้องผมนะครับชนแต้ม0นะครับ0กับ7บ่ นะครับ อันนี้คือ แต้มนะครับแต้มเพิ่น แล้วก็ อันนี้ก็คือเพิ่นสรุปมาให้นะครับข้างบนเด้อ631 935 931พี่น้อง3ตัว3หางเนาะ2ตัวนี้31กับ35พี่น้องครับ31นี่เด่นกว่า35เด้อเพิ่นให้เน้น31วันต่อไปนะครับวิ่งบนนี่3พี่น้องครับ รัชนกมีโชคนะครับสรุปสัญจรตราดนะครับ1กันยายน68พี่น้องผม อาจารย์ณภัทรจำจรัสศรีนะครับเป็นชุดตรวจคัดพิเศษ45หางเพิ่น พี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์ณภัทรจำจรัสศรีนี่ก็แคปไว้เด้อนะครับ แนวทางของแอดบุญนะครับวิ่งรูด8พี่น้อง38ตัวกันนี่86 82 84 3ตัวนี่638พี่น้องผมนะครับแอดบุญ หนุ่มตาคลี่ฟันธงสัญจร1กันยายนนะครับใบนี้ที่แดงก็คิดว่าน่าจะแท้อยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นว่าสัญจรอยู่นะ นะครับ259นี่ล่ะพี่น้องอวยไปอวยมา6เทือ นะครับชุดบนนี่ก็552 553 556 559ชุดร่องนะครับ065 745 835เนี่ย หางนี่มาอีกแล้วนะครับพี่น้อง745นี่หลายสำนักหลายอาจารย์ให้ตรงกันอยู่เด้ นะครับโอ้มี835พร้อมตัวนี้เนาะวิ่งบน5เด้อนะครับสำหรับหนุ่มตาคลี่สัญจรงวดนี้นะครับ แนวทางของไอ้หนุ่มหน้ามนนะครับ43เด่นกมูพี่น้อง45 46 35กับ36เนี่ยเป็นชุดล่องเนาะนะครับ ไอ้หนุ่มหน้ามน แนวทางใบนี้ของบอเบิ้มเพิ่มทรัพย์ นะครับพี่น้องครับ นี่ละนะครับ60 68 69 70 76 79นะครับเหนือพี่น้องข้างบนเนาะ3ตัวนี่ก็นี่ละนะครับ569 560 869 579นะครับข้างล่าง81 82 71กับ72เด้อนะครับบอ เบิ้มเพิ่มทรัพย์นะครับพี่น้องครับ อาจารย์ค้นชัยแดนข้างล่างเพิ่นอีกใบหนึ่งพี่น้องนะครับ498939478737 458535คนชายแดน มือเศร้านี่ที่แดงเอาใบนี้สู่พี่น้องเบิ้งเสยเด้นะครับโอ้ยก็เห็นเพิ่นว่าสัญจรนำเนาะก็ว่ามันคักเลยแล้วนะครับ ก็ต้องกราบประทานอภัยพี่น้องหลายๆเด้อนะครับที่บ่ได้ตรวจให้ถี่ถ้วนซะก่อนเห็นนี่แม่พี่น้องเห็นว่าแอดมิสเตอร์บอลสัญจรนี่แม่ก็สำพ่อแม่นเนาะนะครับเขาเจ้าตัดมาซ้ำนี่เพราะว่า ข้างล่างลงมานี่น่าจะเป็นชื่อจังหวัดที่แดงคือว่านั่นเด้นี่น่าจะเป็นชื่อจังหวัด นี่เพิ่นตัดเอาซ้ำนี่จะได้เห็นหางตัวหนังสืออยู่นี่ นะครับสรุปแล้วใบนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ1กันยายน2 6 6 8นี่เลข8นี่ก็น่าจะแก้เนาะนะครับบ่แน่ใจว่า6ใดล่ะนี่ก็ได้นะครับ ล่าสุดใบที่มานี่ใบนี้นะครับพี่น้องครับแท้เนาะเป็นหยังจังว่าแท้ว่าที่เพิ่นว่าสัญจรตราดว่าซั่นนี่ ครับก็พอดีว่างวดนี้สัญจรตราดก็คิดว่าน่าจะแท้เนาะจังว่าสัญจรตราดนะครับ1กันยายน68พี่น้องครับวิ่ง4เด้อนะครับ164 264 864 964 174 274 874 974พี่น้องผม นะครับ2ตัว43 64 74 84 73 83 08กับ18พี่น้องนะครับเน้น43 64กับ74นะครับ3ตัวนี้964กับ974ที่เพิ่นเน้นเด้ นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดมิสเตอร์บอล ก็ต้อง กราบขอบคุณหลายๆเด้อนะครับสำหรับอาจารย์แอนมิสเตอร์บอลก็ได้เนาะนะครับทิดแดงนี่ล่ะเบิ่งบ่คักมื้อเช้านี้ พอตั้งแต่ลงคลิปแล้วปุ๊บก็จังเห็นใบนี้มาจังได๋เอาละเด้อบาดทีนี้พี่น้องให้แท้ๆเด้อคิดว่า นะครับเอากราบประทานอภัยหลายๆเด้อพี่น้องครับย่อมือ สุดศอกละนะครับรับเอาแต่ผู้เดียวละในความผิดพลาดนี่ก็ได้นะครับพี่น้องครับอภัยให้ทิดแดงในเด้อนะครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขพี่น้องผมทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะครับขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ